สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำปีกไก่ทอดน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้องส่วนปีกไก่เนาะค่ะหนูก็เอามาแบบจังซี่เลยค่ะ พี่น้องเอามาทอดทั้งเบิดเลยค่ะหนูปกติปีกไก่ทอดน้ำปลาเขาจะเอาแต่ส่วนนี้เนาะค่ะพี่น้องแต่หนูนี่จะเอาทั้งจังซี่เลยค่ะมาทอดแล้วหนูก็บังไว้นั้นนะคะเนี่ยค่ะส่วนสะโพกส่วนน่องนะคะ พี่น้องหนูก็บังไว้หน่อยนึงนะคะส่วนผสมของหนูก็บ่มีหยังค่ะ พี่น้องก็จะมีน้ำปลากับไข่แค่นั้นค่ะ พี่น้องนะคะเหตุผลที่ใส่ไข่เนาะคะพี่น้องหนูจะบอกให้แต่ต้นคลิปเลยเอ่อเวลาเขาทอดน้ำปลานะคะไก่เฮาสิบ่ดำค่ะ พี่น้องมันค่อยสวยงามเหลืองเนาะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าเฮาทอดสำหรับหนูนะคะ พี่น้องคนอื่นเพิ่นอาจจะทอดสวยนะคะแต่ของหนูนี่คิดว่าถ้าบ่ใส่ไข่ลงไปนำมันบ่สวยค่ะ พี่น้องนะคะ ก็จะลงมือทำฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ คือเก่าค่ะ พี่น้องบ่มีอีหยังหลายดอกค่ะ พี่น้องเพราะว่าใส่ตะไคร้กับน้ำปลาแค่นั้นค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ส่วนน้ำปลาก็ให้กะเอาเองเด้อค่ะ พี่น้องมักเข้มมาเข้มหน่อยหนึ่งสองมันก็ใส่แค่สองช้อนเพราะว่าแม่เรากินเข้มบ่ได้ตัวได้ค่ะ แล้วก็จะใส่อีกอย่างหนึ่งค่ะ พี่น้องคือน้ำตาล ใส่ลงไปนิดนึงแค่ปลายช้อนค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ขนาดว่ามีแค่นี้นะคะ พี่น้องยังมีพริกไทยเพิ่มมาอีกพริกไทยที่จริงหนูไม่ค่อยอยากใส่หรอกค่ะ พี่น้องเพราะว่าแม่ได้กินเผ็ดบ่ได้อะประมาณนี้เนาะค่ะ เอาละจ้ะคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะส่วนผสมนี่นะคะพี่น้องผู้ใดใส่ไก่ก่อนก็ได้ค่ะเอาไก่ใส่ลงไปค่อยต่อยไข่ใส่เนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่เฮาสะดวกนะคะหนูสะดวกจังซี่ถนัดจังซี่ค่ะพี่น้องก็สิเฮ็ดแบบนี้โอ้ขออนุญาตส้นขากล่องนี่ค่ะเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะพี่น้องใส่มือเลยค่ะคลุกเข้าค่ะพี่น้องคลุกเข้าให้ทั่วนวดให้ทั่วค่ะนี่ค่ะนวดให้ทั่วบางเทื่อเนาะค่ะพี่น้องไก่ทอดน้ำปลาบางคนเขาก็ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวก็ทอดได้เลยแต่สำหรับของหนูเนี่ยเป็นสูตรที่แบบว่ามักกินจังซี่เนาะค่ะอยู่นี่เพิ่นมักจังซี่ก็ใส่แบบนี้เลยค่ะใส่ไข่ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยน้ำตาลแค่นั้นแหละค่ะหนูก็จะเอาไปทอดนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็มักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปทอดอีกรอบนึงจ้าเอาล่ะจ้าพี่น้องหลังจากหนูหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะหนูก็จะทำการทอดค่ะพี่น้องอันนี้คือปีกไก่ทอดน้ำปลาสไตล์หนูเด้อค่ะพี่น้องที่เห็นน้ำเหลืองๆนี่คือไข่เด้อค่ะหนูใส่ไข่ลงไปเพื่อบ่ให้ไก่มันดำหรือว่าไก่มันไหม้ก่อนสุกเนาะค่ะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวหนูจะทอดให้เบิ่งจักน้อยนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าทอดเบิดเลยนี่โทรศัพท์มันร้อนนะคะพี่น้องก็จะให้เบิ่งตอนที่แล้วแล้วสำเร็จรูปค่ะขออนุญาตใส่มือหยิบเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดเทื่อละสองปีกก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องพวกกระทะเขาหน่อยนะคะทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองข้างค่ะพี่น้องก็พักขึ้นไว้แล้วค่ะกินกับข้าวเหนียวก็ได้หรือข้าวสวยก็ได้ค่ะพี่น้องเป็นไก่ทอดน้ำปลาง่ายๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูทอดไปเรื่อยๆให้เหลืองก่อนเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้า เอาละค่ะพอทอดเดี๋ยวพักนึงนะคะพี่น้องเราก็กลับค่ะทำการพลิกลงไก่ นี่ค่ะพี่น้อง ไก่เข้าก็จะเหลืองกรอบค่ะหอมน้ำปลานิดๆนะคะพี่น้องนี่คือเคล็ดลับค่ะวิธีการทอดไก่นะคะพี่น้องไก่ทอดน้ำปลาแบบว่าบ่ให้กระเด็นน้ำค่ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บค่ะผู้ใดบ่มักไข่หรือว่าผู้ใดทอด เอ่อบ่กระเด็นเนาะค่ะพี่น้องบ่บ่ดำเนาะค่ะคือหนูเห็นนะ ก็บ่ต้องใส่ไข่ก็ได้ค่ะพี่น้องมันก็จะออกมาสวยนะคะแต่ว่าหนูเฮ็ดยามใดไหม้ยามนั้นค่ะพี่น้องหนูก็เลย เอ่อหาวิธีว่าเฮ็ดจังได๋สิให้ไก่มันสวยงามและน่ากินหนูก็เลยใส่ไข่ลงไปค่ะได้แค่นี้นะคะพี่น้องเอาอยู่แล้วนะคะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวหนูขอทอดไปเรื่อยๆจนแล้วบ่ทุกน่องทุกชิ้นนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะมาจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะเพราะว่า อย่างอื่นก็บ่มีหยังแล้วก็ทอดไก่ให้เหลืองกรอบทั้งสองข้างก็กินได้แค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องส่วนผู้ใดสิเฮ็ดแจ่วหรือว่าเฮ็ดข้าวเหนียวหรือตำแจ่วตำบักหุ่งอิหยังสิผู้ใดมักก็เฮ็ดได้เลยค่ะแต่ว่าสูตรหนูสไตล์หนูสูตรนี้โอเคแล้วค่ะแซ่บแล้วก็ความเข้มนะคะพี่น้อง หากผู้ใดว่าน้ำปลาสองช้อนโต๊ะมันบ่เข้มเพิ่มอีกเป็นสามช้อนก็ได้เนาะค่ะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเลยค่ะพี่น้องเอาละจ้ะได้ทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วแล้วสำเร็จรูปจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะพี่น้องหนูทอดทั้งปีก <laughs> ทั้งกระสีเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะแซ่บเนาะค่ะวิธีทำหนูก็อธิบายไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาย่านมันดำนะคะหรือว่ามันไหม้เกินไปให้ใส่ไข่ลงไปน้ำหน่วยนึงนะคะพี่น้องไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะเอาไปคลุกเคล้าแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนโต๊ะสำหรับของหนูนะคะไก่หาสินนะคะสองช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะปกติถ้าเฮาใส่น้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องทอดไก่ทอดปลาทอดปูทอดหยังทุกอย่างค่ะพี่น้องมันสีดำค่ะเฮาตัดความดำด้วยไข่ไก่นะคะพี่น้องก็จะออกมาเหลืองสวยกรอบแบบนี้นะคะขออนุญาตด้วยค่ะกรอบค่ะพี่น้อง แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่น้ำอีกจักหน่อยนึงค่ะสำหรับผู้ใดบ่ได้ตำบักหุ่งบักหอยนะคะพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะแค่นี้ก็เอาอยู่นะคะพี่น้อง วันนี้มาสาธิตวิธีทำไก่ทอดน้ำปลาสไตล์หนูสูตรหนูแบบบ้านๆค่ะบ่ต้องอิหยังยากมากมายนะคะพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่ต้องไปใส่อิหยังมากนะคะใส่แค่น้ำปลากับไข่แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วค่ะหรือผู้ใดกินชูรสนะคะพี่น้องใส่ลงไปเพิ่มความนัวความแซ่บ ก็เอาอยู่ค่ะความเด็ดมันก็อยู่ที่น้ำจิ้มหรือว่าเฮาสิตำแจ่วตำบักหุ่งเข้ามาอีกค่ะแค่นี้สุดยอดค่ะพี่น้องทอดกรอบๆทั้งปีกทั้งหางทั้งน่องมองนี้เลยค่ะพี่น้องโอ้ยสุดยอดค่ะแซ่บนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาบอกหนูหัวมวนเขามากินเขาห่วมผ้าบอกคือส้มเมื่อยนะคะพี่น้องหนูฝ่าว เขามากินเขาห่วมผ้าค่ะมาบอกมาบอกมาพูดมาคุยกันเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาค่ะที่นี่มากินปีกไก่ทอดน้ำปลาด้วยกันค่ะกับข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าจ้ะนี่ค่ะเดี๋ยวหนูให้เบิ่ง นี่ส่วนอันน่องเล็กนะคะพี่น้องกรอบๆค่ะจิ้มน้ำจิ้มนะคะพี่น้องมาจ้าแซ่บๆค่ะ